น้องอยู่คันทองแอนะพี่ อยู่มาหลายปี บ่มีผู้ชายมาอายปอง บ่ฮู้เป็นหยังครวญครางหาของบกพร่องรุ่นล้านเกิดรุ่นต่างมองเขามีผู้คองเคียงใจ ทั้งที่เปิดใจเอาไว้ทุกห้อง รอชายมาอายปองเมียงมองแล้วก็เดินกาย หรือว่าน้องจนเป็นคนเรียนน้อยเกินไปใช่ใช่
จากที่เราได้ฟังเสียงในเซตนี้ไปแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าในเซตนี้นะมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็ดูตรงนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีตู้ sub bass นะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นตู้แลบ A นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตรงออเดอร์หกนะครับ เป็นสูตรออเดอร์หกนะครับ ก็เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับ มีลูกยางอะไรครับด้วยลงสีระเบิดอย่างดี ข้างล่างก็จะมีตะแกรงสีเหลืองๆก็คือกันพวกหนูพวกอะไรเข้าไปนะครับ ก็จะมีช่องบนด้วยแล้วก็มีช่องล่างด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ sub สิบแปด นิ้วนะครับ ดอกโค้งรอยอย่างดีนะครับ ตัวนี้ดอกอย่างดีเลย ส่วนตัวเสียงกลาง ตัวเสียงกลางก็จะเป็นตู้ของแบรนด์โปรเยโรเทคนะครับ จะเป็นตู้อ่ารุ่นนะครับ เค อี สองหนึ่งสอง นะครับ ราคาใบหนึ่งก็อยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตู้ sub ใบหนึ่งก็อยู่ หกพันเก้าร้อย นะ ตัวนี้ก็เป็นตู้ตะแกรงปั๊มอย่างดีนะครับ มีฟิลเตอร์ข้างใน แล้วก็เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับ แล้วก็ลงสีระเบิดอย่างหนานะ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนตัวชุดเครื่องนะครับ ที่เรานำมาจัดเซตใส่เซตนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ไมค์ เอ็น พี อี นะครับ เป็นตัว ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ซึ่งกำลังขับนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปด โอห์มอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เหลือๆนะครับ ขับเซตอ่าสองคูณสองเซตนี้นะครับ ซึ่งในระบบในเซตนี้ก็จะเป็นระบบ mono นะครับ เพราะว่าเราใช้ power แค่หนึ่งตัว แล้วก็ใช้ cross ในตัวเครื่องด้วย สำหรับมิกเซอร์ที่ใช้ในเซตนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์ของแบรนด์ Pro Eurotech นะครับ ก็จะเป็นตัว บี เอ็กซ์ หนึ่งสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีช่องไมค์ก็มีทั้งหมด หก ช่องไมค์แล้วก็ช่องสเตอริโออีก สอง ช่องนะครับ ตรงนี้อีก สอง ช่องนะครับ แล้วก็จะเป็น main out แบบ balance แล้วก็แบบ clone ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ ยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับ มีโปรแกรมให้เราใช้งานเอฟเฟกต์นี่ ยี่สิบสี่ โปรแกรม แล้วก็สามารถเล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับ เป็นแบบสไลด์ fader สวยงาม สายสัญญาณ สอง เส้น สายลำโพง สี่ เส้นนะครับ ความยาวก็ ห้า เมตรนะครับ ถ้าเกิดอยากได้เพิ่มก็เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ชุดชุ่มฉ่ำหน้าฝนนะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจก็รีบสั่งซื้อกันครับผม